วันนี้จะพาทุกคนไปหาหอยหาปลาเก็บผักสดๆ แล้วก็พาไปดูวิวสวยๆค่ะ พร้อมแล้วไปลุยกันเลยค่ะ เนี่ยน้องก็มาปลุกตั้งแต่เช้าเลยค่ะ ว่าจะชวนไปหาหอย ถามว่าไปไหมไปค่ะ วันนี้มาด้วยกันทั้งหมด หก คนเลยนะคะ ทางมาก็สู้ชีวิตสุดๆ ที่เนี่ยน้องฟ้ามาบ่อยนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะชวนกันมาเก็บผักหาหอยหาปลานะคะ หรือไม่ก็ชวนกันมาปิกนิกนั่งเล่นค่ะ บรรยากาศดีน้ำเย็นสบายเลย น้องเราก็ไม่รอใครเลยค่ะ ลงไปก่อนแล้ว เราก็จะใช้กระจกแบบนี้หานะคะ มองเห็นได้ชัดแล้วก็ใหญ่ขึ้นด้วย สบายเลยค่ะทีนี้ หาแป๊บเดียวก็ได้เลยค่ะ เราจะหาขึ้นตามลำธารเรื่อยๆนะคะ ดีนะคะ วันนี้แดดไม่ได้ร้อนมาก น้องฟ้าชอบบรรยากาศแบบนี้สุดๆเลยค่ะ บอกเลยค่ะ วันนี้มีความสุขมาก หัวเราะทั้งวันเลย น้ำใสกริ้งแต่เย็นมาก ลงไปนานๆเนี่ยหนาวสั่นได้เลยนะคะ หลังจากลงน้ำไปหลายชั่วโมง ทุกคนก็เริ่มหนาวกันแล้วค่ะ ที่เนี่ยผักที่ชาวบ้านปลูกสวยมากเลยค่ะ แล้วก็ต้นใหญ่มากด้วยค่ะ น้องฟ้าก็เลยไปขอซื้อ คุณลุงก็ใจดีมากเลยค่ะ ให้มาเยอะเลย จนน้องฟ้าเกรงใจแล้ว เราไม่เคยเห็นผักกาดที่ต้นใหญ่ขนาดนี้เลยค่ะ มันใหญ่มากจริงๆนะคะ ดูสิ พากันตื่นเต้นใหญ่เลยค่ะ เดี๋ยวกลับไปจะไปทำเมนูอะไรอย่าลืมติดตามกันนะคะ ริมลำธารก็ยังมีผักกุดอีกเยอะเลยค่ะ เราก็หาหอยไปเก็บผักไปค่ะตอนนี้ก็ได้เยอะเลย
ค่ะ ค่ะ
บรรยากาศแบบนี้เหมาะแก่การจิบน้ำเก๊กฮวยเย็นๆอยู่นะเนี่ย หอยก็ได้มาเยอะอยู่นะคะ เตรียมกลับบ้านกันดีกว่าค่ะ ตากแดดทั้งวัน ตอนนี้ทุกคนก็ไม่ไหวแล้วหน้าน้องฟ้าสิคะ
ดู
หน้าดำหน้าแดงไปหมด ตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะ อย่าลืมติดตามกันนะคะ ว่าน้องฟ้าจะทำเมนูอะไร บ๊ายบายค่ะ